ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้วงของรายการเกษตรสุดใจนะครับผม รายการเกษตรนะครับผมที่จะนำพาความสุขใจมาสู่ทุกท่านนะครับผมมื้อนี้ก็ตรงกับมื้อวันเสาร์นะครับผมวันเสาร์ที่ 28 เดือนสิงหาคมนะครับผมปีพุทธศักราช 2564 นะครับผม มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงนะครับผมที่อากาศ อบอ้าว แต่ไม่ค่อยมีแดดนะครับผม อากาศลักษณะนี้นะครับผมถ้าตามโบราณตามแต่พ่อแต่แม่เพิ่น บอกสู่ฟังก็คือ ฮ้อนฮ้อนอบอ้าวนะครับผมจนฝนก็คงจะตกนะครับผม กาดีแน่นะครับผมในพื้นที่ ทุ่งวรมันนะครับผมปีนี้ น้ำท่ากะอุดมสมบูรณ์นะครับผมเห็นปูปลานะครับผม ปลาลูกคอกว่ายจับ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 นะครับผมเห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับผม ได้ยินเสียงนกนะครับผมมีผีเสื้อ มีสัตว์มีแมลงนะครับผมบินหากินนะครับผมน้ำสวน ดอกไม้ดอกบวบนะครับผมดอกบวบดอกผักบุ้งนะครับผมแล้วก็ดอกไม้อื่นๆนะครับผม ก็เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับผม มื้อนี้นะครับผม อาการผมรู้สึกว่ารอแร่นะครับผมหลังจากที่ไปฉีด วัคซีนป้องกัน ไวรัสโควิด -19 นะครับผมหรือโคโรนา 2019 เข็มที่ 2 นะครับผม แอสตราเซเนกานะครับผมนอนโซ่มไข่มา2มื้อนะครับผมมื้อนี้มื้อที่ 3 เลยมาจัดหนักเฮ็ดเวียกนะครับผมโดยการมาดาหญ้ามาเอาหุ่นต้นไม้นะครับผมเอาหุ่นหญ้าออกจากต้นไม้นะครับผมประมาณ 20-30 ต้น ก็สำคัญก็มีต้นอินทผลัมนะครับผม6ต้นแล้วก็ ต้นไม้อื่นๆนะครับผมที่ปลูกในสัปดาห์นี้ก็บ่มีต้นตายนะครับผมก็ชื่นใจนะครับผมแต่ต้นไม้ที่นำมาปลูกใหม่ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับผมเพราะเขามีประสบการณ์แล้วมีภูมิต้านทานแล้ว เขาจะเอะใจบ่ได้นะครับผมไปเผลอใจว่าเขาจะไม่ตายนี่เกิดสัปดาห์หน้ามาเขาตายนี่ก็ เสียใจนะครับผม นี่คือภูมิคุ้มกันนะครับผม เหมือนกันนะครับผมกับคนที่อกหักบ่อยๆนะครับผมอกหักบ่อยๆนี่เขาจะมีภูมิคุ้มกันเขาจะมีวัคซีนนะครับผม แต่ฉีดวัคซีนเข้าไปแต่ละเทื่อคือผมโดนแอสตราเซเนกาไข้อยู่3มื้อนะครับผม แต่ในกรณีที่อกหักนี่ก็เจอวัคซีนอกหักคอยอกหักแห้งนะครับผม มันก็เป็นวัคซีนที่แข็งคอยแข็งมาก <laughs> หรืออ่อนๆนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะมีวัคซีนป้องกันใจเฮานะครับผมนี่คือประโยชน์นะครับผม เราอย่าเห็นแต่มุมโทษให้เห็นประโยชน์ด้วยนะครับ มื้อนี้กะ ต้นไม้นะครับผมกับปรากฏตามที่เห็นนะครับผมตามที่ผมเอาลงให้เบิ่งนะครับผมสัปดาห์ก่อนผมก็มีโอกาสได้ไปถ่ายทำการเอาตอนะครับผม2ตอนนะครับผมช่วงรอบรั้วเกษตรกร2ตอนผมเอาลงให้เบิ่งแล้วนะครับผม ก็เป็นตาออนซ่อนนะครับผมแต่ส่วนตัวผมบ่กินนะครับ ผมนักขี้กระเดียมนะครับผมบ่กิน ต่อมันดุดัดดุดัดนะครับผมเห็นแล้วก็ย่านนะครับผม กาต้นไม้นะครับผมต้นไม้ก็ตามที่เห็นนี่แหละนะครับผมอาจจะเว้าติดขัดซ้ำหน้าซับหลังแน่นะครับมื้อนี้เพราะว่าด้วยอาการที่บ่ทันปกตินะครับผม อาการที่ไปฉีดวัคซีนเนาะครับเนาะเข็มที่2เข็มแรกนี่ผมฉีดไอซีโนแวคมานะครับผมไข้อยู่มือนึงกับครึ่งนะครับผม หลักเข็มที่2นี่นะครับผมไข้อยู่2มือ2มือ3มือนะครับผมรวมเป็นมื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิมื้อนี้อาการดีขึ้นนะครับผม2มือครึ่งนะครับผม3มือก็มื้อนี้นะครับผม นอนโซมเลยนะครับเรียกได้ว่า หมดสภาพนะครับผม มันก็จังสี่นะครับผมร่างกายเฮาบ่ว่ามันจะดีไปตลอดนะครับผมบ่ว่ามันจะตอบสนองความต้องการเฮาไปตลอด ฮอดจักมื้อนึงตายนี่ ก็ไปเผานะครับก็ประมาณนั้นนะครับผมมัน บ่มีหยังที่จีรังนะครับผม ยั่งยืนหรอกในสังสารวัฏในโลกอันนี้นะครับผม เฮาก็ทำคุณงามความดีไปนะครับผมพอผมเห็นตอเห็นหยังแล้วนะครับโอ้นะครับผมเห็นอัตภาพความเป็นสัตว์ของเขานะครับผมก็ คือพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ว่า กว่าจะได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์มันแสนลำบากนะครับผม เห็นชีวิตต่อแล้วก็ดุดัดดุดัดนะครับผมสุดท้ายก็ นายพรานก็เอาไปประกอบอาหารนะครับผมมันก็เป็นวงเวียนชีวิตของเขานะครับผม มันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงบ่ได้นะครับผมเพราะวัฏจักรของอันนี้มันก็เป็นอย่างสี่นะครับผม มื้อนี้นะครับผมก็มีข้อคิดดีๆนะครับผมทิ้งท้ายนะครับผม ก็คือนะครับผม คนใจร้อน มักจะเป็นคนที่ไม่มองการไกลนะครับผมคนใจห่อนนี่บ่สามารถที่จะมองการไกลได้นะครับผม แต่ก็หารู้ไหมนะครับผมว่าการมองการไกลมันจะทำให้ใจเราเย็นลงนะครับผมเพราะว่าเรามีโอกาสจะได้วางแผนการดำเนินชีวิตของเรา1 2 3 4นะครับผม คือผมปลูกต้นไม้นะครับผม ก็คิดว่าถ้ามันบ่ตายนะครับผมใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินไปนะครับผมก็ประมาณ 4-5 ปี ก็คงจะได้ กินผลนะครับผมก็คงจะได้ ชมเชยเชยชม ผลผลิตนะครับผมนี่คือการมองการไกลนะครับผม ก็ขอเชิญชวนนะครับผมหากน้องนุ่งลูกหลานไผก็ได้นะครับผมที่รู้สึกว่าเจ้าของใจฮ้อนนะครับผม ก็ลองมาหางานอันใดที่มัน ทิ้งระยะเวลาโดนๆนะครับผมให้เฮาได้มองการไกลให้เฮาได้ติดตาม ความเจริญเติบโตไปนะครับผม คือเฮาก็ศึกษาธรรมะนะครับผมไปมันจะสร้างความ เจริญงอกงามไพบูลย์ให้จิตใจแล้วก็ร่างกายของเฮาตามลำดับนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม